สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนนะครับจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปชมผลงานของ V8 279/7 นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วซึ่ง V8 279/7 นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นวัวเทาโบ๊ทนะคะ เป็นวัวที่มีโครงสร้างใหญ่ เป็นวัวที่เป็นพ่อพันธุ์ที่มีลำตัวค่อนข้างยาวนะคะ แล้วก็มีมัดกล้ามเนื้อเยอะ ค่า birth weight ดีมากค่ะ ไม่เยอะมากนะคะ สามารถใส่กับวัวเฟรมกลางหรือตัวเล็กได้ค่ะ
และลักษณะการจ่ายลูกของ V8 279/7 ที่เราเห็นได้ชัดๆเลยนะครับคือลูกของเขานะครับมีลำตัวที่ยาวมากๆเลยแล้วก็มีตระโหนกที่ใหญ่สวยข้อขาที่แข็งแรงนะครับแล้วก็มีลักษณะความเป็นแม่พันธุ์ที่ชัดเจนทุกตัวเลยนะครับและที่สำคัญนะครับน้ำนมเลี้ยงลูกดีเยี่ยมเลยนะครับ
ใช่ค่ะ งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
ไปกันเลย และนี่คืออีกหนึ่งความภูมิใจของอมนะคะผลงานของ V8 279/7 นั่นก็คือ NC6 น้าอมภาคภูมิใจมากค่ะเพราะว่าเป็นวัวที่ผสมติดง่ายมากค่ะผสมครั้งเดียวติดเลยน้าอมเป็นคนผสมเองนะคะสำหรับ NC6 ตัวนี้มาดูจุดเด่นของ NC6 กันเลยค่ะจุดเด่นของ NC6 ที่เราเห็นกันเลยนะคะคือมีตระโหนกที่ สวยงามมีตระโหนกที่ใหญ่และมีลำตัวที่ยาวเหมือนพ่อเขาเลยนะคะและที่สำคัญเป็นวัวโพ นี่ค่ะน้อง NC6 ของเราเป็นวัวโพนะคะและมีความสมบูรณ์พันธุ์ที่ค่อนข้างสูงเลยค่ะผสมเทียมครั้งเดียวติดเลยนะคะตัวนี้ เป็นวัวที่สวยมากๆอีกตัวหนึ่งนะคะและเขาเป็นวัวเฟรมกลางนะคะคุณผู้ชม สำหรับ NC6 เป็นผลงานของ V8 279/7 ที่สวยอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ
นี่นะคะก็คือ NC7 นะคะ เป็นลูกของ V8279/7 อีกตัวเหมือนกันนะคะ ซึ่งน้องคนนี้ลักษณะเด่นนะคะ ก็จะเป็นวัวเทานะคะ ที่มีโครงค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ มีตระหนอกสวยงามมากค่ะ ตั้งตรงเหมือนทุกๆตัว แล้วก็หลังยาวมากค่ะ เป็นวัวที่มีมัดเขาเรียกว่าบรรจุมัดกล้ามเนื้อได้เยอะนะคะ มีกล้ามเนื้อค่อนข้างเยอะ แถมมีชีทที่สวยงาม มีชีทที่กระชับนะคะ ลำตัวก็ยาวมาก ยาวแบบจุดเด่นๆเลยก็คือลำตัวยาวเหมือนพ่อเลยค่ะ เหมือน V8279/7 เหมือนกันค่ะ
จุดเด่นหลักๆของ V8 279/7 ที่เราเห็นกันเนาะพี่ปอเนาะที่เขาส่งผ่านพันธุกรรมมาสู่รุ่นลูกของเขานะครับคือตะโหนก ลูกของเขาที่เป็นตัวเมียที่มีอยู่ในฟาร์มของเราตอนนี้ครับมีตะโหนกที่ใหญ่และสวยทุกตัวและมีลำตัวที่ยาวเหมือนพ่อเขาทุกตัวเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ ที่เห็นมา 6-7 ตัวนี้เนาะ
ใช่
ใช่ครับเป็นวัวที่ให้ลูกมีข้อขาที่สวยด้วยนะครับมีขาใหญ่ ลำตัวยาว น่าเอาไปปรับใช้ปรับแก้มากเลยนะครับสำหรับ V8279/7 นะครับ
/7 ค่ะซึ่งตัวนี้นะคะ ตอนนี้ก็อายุ 3 ปี 2 เดือนแล้วค่ะ
ตอนนี้เขากำลังอุ้มท้องอยู่นะครับตอนนี้
ใช่ค่ะ ผลงานของเขาที่อยู่ในฟาร์มนี้ตอนนี้ก็เป็นแม่พันธุ์กันหมดแล้วค่ะ ซึ่งเราก็จะได้เห็นลักษณะแม่พันธุ์ที่สวยงามแบบนี้ได้ค่ะ ค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นผลงานของ V8279/7 นะคะ น้องก็คือ NC 488 นั่นเองนะคะ น้องตัวนี้เป็นลูกในนะคะ เกิดกับแม่ NC 29229 นะคะ ตอนนี้น้องอายุ 3 ปี 6 เดือนแล้วค่ะ ซึ่งเป็นแม่พันธุ์เต็มตัวแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังอุ้มท้องอยู่นะคะ เห็นลักษณะเด่นๆก็เนี่ยแหละค่ะ ตะโหนกใหญ่สวย มีลำตัวยาว มีชีทที่กระชับ ข้อขาแข็งแรง ตรงตาม ที่ พ่อเขาเลยเหมือนพ่อเขามากๆนะคะลำตัวยาวมากค่ะ แถมยังเป็นวัวโพด้วยนะคะ ไม่ได้ทำเขาโดยกำเนิด ไม่มีเขาโดยกำเนิดนะคะ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นผลงานของ V8279/7 ของเรานะคะ NC 492 นั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็เป็นแม่พันธุ์อยู่ในฟาร์มของเรานะคะ ตอนนี้อายุ 3 ปี 5 เดือนแล้วค่ะ เป็นวัวโพเหมือนกันนะคะ เหมือนกันกับพ่อเลย แถมมีลำตัวที่ยาวแล้วก็มีชีทที่กระชับด้วยค่ะ เป็นวัวที่สวยงามมากค่ะ บรรจุมัดกล้ามเนื้อได้เยอะมากเลยนะคะ แถมลักษณะเด่นๆของเขาที่เห็นตอนนี้ก็คือเป็นมีวัวที่มีตะหนอกสวยงามมากค่ะ ข้อขาก็แข็งแรงนะคะ
และนี่ก็เป็นผลงานบางส่วนที่นำมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ต่อไปเราจะพาไปชมลูกพ่อพันธุ์ตัวไหนนะคะ รอติดตามได้เลยค่ะ